กรุงเอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนาน วาดวิมานบนดิน ทินราชัน
สวัสดีค่ะน้องเดียนะคะกราฟมาแชร์รวมเพื่อนปั่นนะคะอยุธยาตรงนี้นะคะคือศาลหลักเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคือหัวใจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะวันนี้น้องเดียจะพามาชมด้านในนะคะและติดตามต่อไปนะคะน้องเดียจะพาเข้าไปชมในศาลหลักเมืองว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะอยุธยามีดีมากมายค่ะ
ทัศนาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนาน วาดวิมานบนดิ
ค่ะตอนนี้นะคะ เรา เดียได้พาท่านเข้ามาชมในบริเวณ ภายในศาลหลักเมืองค่ะ
ทินรา
เชิญทุกท่านตามเดียมานะคะเราจะเข้าสู่ภายใน
ชัน
ศาลหลักเมืองแล้วค่ะเพื่อมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาขอให้ท่านทรงอำนวยพรให้พวกเราเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตเรา ในเมื่อเรามาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็มานมัสการท่านนะคะที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้ค่ะ
คนกรุงเก่าเล่าให้ฟังวัดเวียงวังดังสวรรค์ น้ำรอบมีขอบคันกำแพงกันป้องกันภัย
ภายในศาลหลักเมือง เจ้าอยู่หัวทรง
ล้นเกล้าเจ้าอู่ทองครองนครสุขสดใส
ล้นเกล้าทรงมา ทำพิธี สร้างศาลหลักเมืองแห่งนี้นะคะ
ชื่อเสียงทะเกรียงไกรแผ่ขยายพระบารมี
ยา
ทรงทันสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรีความรักสามัคคีเสนาบดีเสื่อมทรามลงข้าศึกจึงฮึกหาญมารุกรานเพื่อประสงค์มิให้ไทยมั่นคงส่งใส่ศึกซ่อนกายา ยุคใดไทยสามัคคีภัยรีวาดผวายุคไหนในภาราริษยาแตกแยกกัน เครือญาติหวาดระแวงเนื่องจากแย่งครองเขตคัน ดุจช้างที่ชนกันหญ้าแพรกนั้นยอมล้มตาย คนดีมีฝีมือคนซื่อก็สูญหายถูกฆ่าน่าเสียดายบางแยกย้ายหนีสารส่ง ราชการงานเมืองมีแต่เรื่องที่คืนคมสมบัติผลัดกันชมเป็นสังคมเฉพาะกาล ศัตรูอยู่ใกล้รั้วคุณนางมัวสนุกสนานใส่ศึกส่งสัญญาณข้าศึกผ่านเข้าสบายทัพโจรปล้นธานินเผาทรัพย์สินจนเสียหาย ตอนคนไปมากมายถูกร้อยวายเป็นเฉลย อดีตปัจจุบันคล้ายคลึงกันพี่น้องเอ๋ยจะเทียบนำเปรียบเปรยตามที่เคยรู้เห็นมา